เคยสงสัยไหมว่าในโลกที่อาวุธหนักและกองทัพนับแสนยังไม่สามารถยุติสงครามได้ ทำไมหน่วยข่าวกรองลับๆอย่างมอสสาดถึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญในความขัดแย้งระดับภูมิภาค เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากความขัดแย้งที่ลึกกว่าพรมแดน มันคือสงครามแห่งอุดมการณ์ ในอีกมุมหนึ่งของตะวันออกกลางมีสองประเทศที่เหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน อิสราเอล ชาติเล็กแต่มีเทคโนโลยีและกองทัพที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค และอิหร่าน ประเทศใหญ่อุดมด้วยทรัพยากรที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่หลายพันปี แต่ทั้งสองกลับเป็นศัตรูตัวฉกาจ เพราะต่างก็เชื่อว่าอีกฝ่ายคือภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของตัวเอง อิหร่านมองว่าอิสราเอลคือรัฐที่ยึดครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิม ในขณะที่อิสราเอลมองว่าอิหร่านคือภัยคุกคามนิวเคลียร์ที่อาจลบตนเองออกจากแผนที่โลก และในฉากหลังของความขัดแย้งนี้มีองค์กรหนึ่งที่แทบไม่เคยเปิดเผยตัว แต่มักจะโผล่มาในข่าวหลังจากมีเหตุระเบิดปริศนาหรือการลอบสังหารที่ไม่มีใครอธิบายได้ นั่นคือมอสสาด หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลที่ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูล แต่ยังสามารถล้วงความลับระดับชาติ เจาะระบบไซเบอร์ข้ามประเทศ และแม้กระทั่งกำจัดเป้าหมายที่ถูกระบุว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัฐอิสราเอล คำถามคือ ทำไมหน่วยข่าวกรองขนาดเล็กที่แทบไม่มีอาวุธหนัก ไม่มีรถถัง ไม่มีฐานทัพ ถึงกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของอิสราเอล คำตอบอาจอยู่ที่ความแม่นยำและความเงียบ เพราะมอสสาดไม่ได้ทำสงครามแบบเปิดหน้า แต่วางหมากทีละก้าวในเงามืด ในสงครามนี้กระสุนอาจไม่ดังเท่าข่าวหลุด ระเบิดอาจไม่รุนแรงเท่าการเปิดโปงความลับระดับประเทศ และบางทีแค่แฟลชไดรฟ์หนึ่งอันก็อาจสร้างผลกระทบมากกว่าขีปนาวุธทั้งกองเรือ นี่คือเรื่องราวของมอสสาด มือเงาของอิสราเอลในสงครามที่อาจไม่มีใครเห็น แต่ทั้งโลกไม่อาจเพิกเฉย แล้วมอสสาดทำอะไรไปแล้วบ้าง เราจะพาคุณไปรู้จักภารกิจลับที่เขย่าอิหร่านจนสะเทือนทั้งภูมิภาค ประวัติและภารกิจของมอสสาด เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมมอสสาดถึงเป็นชื่อที่หลายประเทศหวาดกลัว เราต้องย้อนกลับไปในปี 1949 1 ปีหลังจากที่ประเทศอิสราเอลเพิ่งประกาศเอกราช รัฐบาลใหม่ในตอนนั้นตระหนักได้ทันทีว่าการอยู่รอดในภูมิภาคที่ล้อมรอบด้วยศัตรูต้องอาศัยข้อมูลมากกว่ากระสุน พวกเขาจึงก่อตั้งหน่วยข่าวกรองลับสุดยอดขึ้นมา และตั้งชื่อว่ามอสสาด แปลว่าสถาบันข่าวกรองและภารกิจพิเศษ หน้าที่ของมอสสาดมีอยู่ 3 อย่าง 1. ล้วงข่าวจากต่างประเทศโดยเฉพาะศัตรู 2. ปฏิบัติการลับ เช่นการลอบสังหาร การแทรกซึม 3. รักษาความมั่นคงของชาติด้วยวิธีที่อิสราเอลจะไม่ยอมรับหรือปฏิเสธ พูดง่ายๆคือพวกเขาทำทุกอย่างที่รัฐบาลไม่สามารถทำต่อหน้าสื่อได้ แต่ก็เป็นสิ่งที่ประเทศต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอด หนึ่งในปฏิบัติการที่ทำให้มอสซาดเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกคือการล่าอดีตนาซี ปี 1960 มอสซาดจับตัวอดอล์ฟ ไอมัน นายพลระดับสูงผู้รับผิดชอบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว พวกเขาแทรกซึมเข้าไปในอาร์เจนตินา ปลอมตัวเป็นชาวต่างชาติ จับไอมันขึ้นกลับมาขึ้นศาลในอิสราเอล โดยไม่มีใครรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย จากนั้นไม่นานมอสซาดก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตะวันออกกลาง หนึ่งในภารกิจสุดระทึกคือการแทรกซึมเข้าไปในอิรัก และสืบข้อมูลโครงการนิวเคลียร์ลับของรัฐบาลซัดดัม ฮุสเซน ซึ่งต่อมานำไปสู่การโจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์โอซิรักในปี 1981 ที่เปลี่ยนทิศทางสงครามทั้งภูมิภาคในพริบตา สิ่งที่ทำให้มอสซาดโดดเด่นกว่าหน่วยข่าวกรองอื่นคือความสามารถในการปลอมตัว ล้วงข้อมูล และลอบสังหาร มีรายงานมากมายว่าเจ้าหน้าที่มอสซาดสามารถสวมบทบาทเป็นนักธุรกิจ นักท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานของเป้าหมาย บางครั้งก็ใช้กล่องพิซซ่าซ่อนอาวุธ บางครั้งก็ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือสังหาร มอสซาดไม่ใช่แค่เครื่องมือข่าวกรอง แต่คือมีดพกที่อิสราเอลหยิบออกมาใช้เฉพาะเวลาที่เดิมพันคือการอยู่รอดของประเทศ และเมื่อพูดถึงอิหร่าน มอสซาดแทบจะกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของระบบเตหะราน ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขาล้วงข้อมูลได้ลึก แต่พวกเขาสามารถลบเป้าหมายออกจากโลกโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าใครทำ แล้วในสงครามกับอิหร่าน มอสซาดทำอะไรไปแล้วบ้าง ติดตามต่อในช่วงต่อไปได้เลยครับ สงครามเงา มอสซาดกับคุด ถ้าพูดถึงคู่ปรับตัวจริงของมอสซาดในศตวรรษนี้ คงไม่มีใครเหมาะไปกว่าคุดฟอร์สของอิหร่าน คุดฟอร์สเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษภายใต้กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC โดยมีหน้าที่หลักคือขยายอิทธิพลของอิหร่านในต่างประเทศ ไม่ว่าจะผ่านการฝึกกลุ่มติดอาวุธ การส่งอาวุธลับ หรือแม้กระทั่งการสนับสนุนหลังสงครามตัวแทน หน้าที่ของคุดคือการเปลี่ยนประเทศเพื่อนบ้านให้กลายเป็นแนวรบเบื้องหน้า เป้าหมายหลักมี 3 ประเทศคือ ซีเรีย อิรัก และเลบานอน ซึ่งแต่ละที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อทั้งอิหร่านและอิสราเอล ในซีเรีย คุดส่งกำลังไปช่วยรัฐบาลฮัสซาดตั้งแต่ช่วงสงครามกลางเมือง พวกเขาตั้งฐานทัพ ส่งขีปนาวุธ และใช้ซีเรียเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธไปยังเลบานอน ในอิรัก คุดฝังตัวอยู่กับกลุ่มติดอาวุธชีอะห์และควบคุมการเมืองเบื้องหลัง ส่วนในเลบานอน พวกเขาเป็นผู้หนุนหลังกลุ่มฮิซบอลเลาะห์โดยตรง ซึ่งมีอาวุธมากกว่า 100,000 ลูกที่เล็งไปยังอิสราเอลอยู่ตลอดเวลา และนี่คือจุดที่มอสซาดไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มอสสาดได้เปิดสงครามเงากับคุดฟอร์ส สงครามที่ไม่มีการประกาศ ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีธงชาติ แต่ผู้สูญเสียมีจริง มีรายงานว่ามอสสาดอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคุดหลายคน ในซีเรียมีเจ้าหน้าที่คุดถูกลอบสังหารขณะนั่งอยู่ในรถ ในอิรักคลังอาวุธของคุดระเบิดเป็นจุนกลางดึก โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือ และในอิหร่านเองมีการแทรกซึมเข้าไปในภายในกระทรวงกลาโหม เพื่อล้วงข้อมูล แฮกระบบ หรือแม้กระทั่งติดตั้งระเบิด นอกจากนี้ยังมีปฏิบัติการไซเบอร์ที่ไม่แพ้กัน มอสสาดรวมกับหน่วยไซเบอร์อื่นๆของอิสราเอล เปิดปฏิบัติการเจาะระบบโรงไฟฟ้า โรงงานนิวเคลียร์ และระบบขนส่งของอิหร่าน ทำให้เกิดไฟดับทั่วเมืองใหญ่ หรือแม้กระทั่งโรงงานผลิตยูเรเนียมต้องหยุดทำงานนานนับเดือน นี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่มันคือเกมลอบสังหารที่เล่นในโลกจริง บางครั้งศัตรูเสียชีวิตโดยไม่มีเสียง บางครั้งคลังอาวุธหายไปทั้งหลัง บางครั้งเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งเมืองล่ม โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และคำถามสำคัญคือในเกมนี้ใครจะเผลอพลาดก่อนกัน เพราะในสงครามเงาแสนอันตรายแค่ข่าวหลุดหรือใบหน้าถูกจำได้ อาจหมายถึงจุดจบของทั้งปฏิบัติการหรือทั้งภูมิภาค และเมื่อมอสสาดเปิดเกมรุกอย่างเปิดเผย จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ติดตามต่อในช่วงปฏิบัติการล่าสุดในปี 2025 ที่เขย่าทั้งเตหะราน สถานการณ์ล่าสุด ปี 2025 ที่เขย่าทั้งเตหะราน ปี 2025 ความเงียบในตะวันออกกลางกำลังถูกทำลายอีกครั้ง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โลกจับตาเหตุระเบิดปริศนาในพื้นที่หวงห้ามของอิหร่าน โรงงานผลิตชิ้นส่วนสำคัญที่ใช้ในโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านพังราบในชั่วข้ามคืน แม้รัฐบาลเตหะรานจะไม่เปิดเผยรายละเอียด แต่แหล่งข่าววงในต่างเชื่อว่านี่คือฝีมือของมอสสาด และนั่นคือชนวนที่ทำให้สงครามเงาเริ่มกลายเป็นสงครามจริง อิหร่านตอบโต้ทันทีด้วยการปล่อยโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีเป้าหมายทางทหารในภาคเหนือของอิสราเอล พร้อมกันนั้นคุดฟอร์สในซีเรียและเลบานอนก็เริ่มเคลื่อนไหว มีการระดมกำลังฮิซบอลเลาะห์ใกล้พรมแดน ทำให้กองทัพอิสราเอลต้องส่งกำลังเสริมเข้าสู่พื้นที่แนวหน้า ขณะเดียวกันภายในกรุงเตหะรานเองก็เกิดเหตุระทึก นักวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์คนสำคัญของอิหร่านถูกลอบสังหารกลางถนน โดยมือปืนไม่ทราบฝ่าย ใช้เพียงมอเตอร์ไซค์และอาวุธเสียงเบา กล้องวงจรปิดหายไปจากระบบในนาทีก่อนเกิดเหตุ และหน่วยข่าวกรองของอิหร่านไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนทำ ผู้คนเริ่มกระซิบชื่อของมอสสาดกลับมาอีกครั้ง พร้อมคำถามว่า หรืออิสราเอลกำลังบีบให้สงครามใหญ่ปะทุ ในเวลาเดียวกันมีรายงานว่าอิหร่านกำลังเดินหน้าโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม จนเกินขีดจำกัดตามข้อตกลงนิวเคลียร์เดิม แปลว่าหากไม่มีการยับยั้ง อิหร่านอาจเข้าใกล้การมีระเบิดนิวเคลียร์จริงภายในเวลาไม่กี่เดือน และนี่คือสิ่งที่อิสราเอลเคยประกาศไว้ชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาด ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากันในสภาพที่พร้อมระเบิด อิหร่านมีขีปนาวุธ อิสราเอลมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า และทั้งสองต่างมีเหตุผลในสายตาของตนเองที่จะลงมือก่อนโดยไม่รอให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดเกม นักวิเคราะห์หลายคนเรียกสถานการณ์นี้ว่าจุดเดือดเงียบ เพราะแม้จะไม่มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ แต่ทุกวันมีโดรนบินข้ามพรมแดน ทุกคืนมีเป้าหมายถูกลอบสังหาร และทุกวินาทีมีกระแสข่าวว่าเรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น คำถามคือเรากำลังจะได้เห็นสงครามเต็มรูปแบบในตะวันออกกลางอีกครั้งหรือไม่ ถ้าสงครามนี้เกิดขึ้น มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของอิสราเอลกับอิหร่านอีกต่อไป แต่มันอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลของโลกตลอดกาล สิ่งที่เราได้เห็นตลอดทั้งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสายลับที่ลอบเข้าไปในดินแดนศัตรู ไม่ใช่แค่เรื่องของระเบิดที่ไม่มีใครยอมรับว่าใครลงมือ แต่มันคือภาพสะท้อนของกลยุทธ์ระดับรัฐที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเยือกเย็น มอสสาดไม่ใช่แค่หน่วยข่าวกรอง แต่มันคือหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่อิสราเอลใช้ในการปกป้องประเทศ โดยไม่ต้องใช้กองทัพ โดยไม่ต้องการประกาศสงคราม การสู้กันในเงาอันตรายกว่าสงครามเปิดหน้า เพราะมันไร้กฎ ไม่มีธง ไม่มีศาล ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนว่าใครถูกรุกรานก่อน มันเป็นเกมที่เล่นด้วยข่าวลือ ความกลัว และข้อมูลลับ คนที่ถูกจัดการอาจเป็นนักวิทยาศาสตร์ คนที่ถูกจับอาจเป็นสายลับที่ไม่เคยมีตัวตนในเอกสารใดๆ และเป้าหมายสุดท้ายไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการควบคุมเรื่องเล่า ในอีกด้านหนึ่ง อิหร่านเองก็ไม่ใช่เหยื่อเพียงฝ่ายเดียว พวกเขาเดินเกมรุกเช่นกัน ใช้คุดฟอร์สแทรกซึมประเทศเพื่อนบ้าน ตั้งฐานยิงขีปนาวุธ หนุนหลังกลุ่มติดอาวุธ และพยายามสร้างเครือข่ายที่สามารถกดดันอิสราเอลจากทุกทิศทาง ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ความถูกผิดแบบขาวดำ แต่มันคือสงครามแห่งการเอาตัวรอด ระหว่างสองอุดมการณ์ที่เชื่อว่าโลกจะปลอดภัยขึ้นถ้าอีกฝ่ายหายไป แต่ในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนเกม ในโลกที่โดรนหนึ่งลำสามารถจัดการได้แม่นกว่าทหารพันคน ในโลกที่ข้อมูลสำคัญกว่าระเบิด คำถามใหญ่ที่เราต้องถามกันคือ หากคุณเป็นผู้นำประเทศจะยอมให้การลอบสังหารกลายเป็นนโยบายระดับรัฐหรือไม่ คุณจะเลือกเงียบแล้วลงมือในความมืด หรือจะยอมเปิดหน้าแม้ต้องเสี่ยงสงคราม สุดท้ายนี้ไม่มีใครรู้ว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านจะจบลงอย่างไร แต่มอสสาดได้เปลี่ยนกติกาไปแล้ว และเกมการทูตกลายเป็นเกมข่าวกรอง จากสมรภูมิที่มีปืนกลายเป็นสมรภูมิที่ใช้ความลับเป็นอาวุธ